ชาวบ้านสุดทนเรียกร้องให้ผู้ที่รับผิดชอบสร้างเมรุเผาศพแบบมาตรฐานที่ผ่านมาชาวบ้านเดือดร้อนแต่ผู้รับผิดชอบกลับเมิน ผู้นำหมู่บ้านหมู่ที่3และหมู่ที่6นำโดยนายเจริญวรรณรัตน์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่3บ้านกลางตำบลท่าวังตาล อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับคณะกรรมการหมู่บ้านอสม.และสมาชิกสภาเทศบาล ชาวบ้านทั้งสองหมู่บ้านเข้าร่วมประชุมแสดงความคิดเห็นเรื่องความเดือดร้อนของเมรุเผาศพ จากการประชุมในครั้งนี้ประกอบไปด้วยนายเจริญวรรณรัตน์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่3นายมนัสใจบุญผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่6นายอมรรัตน์หอมใจนายศรีมาชัยศรีนายเทียนชัยจันหอมนายประเสริฐกูลในนายมนัสชัยคำวังสมาชิกสภาเทศบาลตำบลท่าวังตาล และนายชัยชนะทนายความ ได้เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วย สืบเนื่องมาจากชาวบ้านทั้งสองหมู่บ้านได้เรียกร้องให้ผู้นำหมู่บ้านจัดทำแผนการก่อสร้างเมรุเผาศพใหม่ เพราะของเดิมเป็นแบบเก่าที่ต้องใช้ฟืนหรือถ่านในการเผาศพหากฝนตกลงมาก็ไม่สามารถเผาศพได้และยิ่งมีลมพัดทำให้ฟุ้งกระจายคลุ้งไปทั้งหมู่บ้านซึ่งเมรุเผาศพนี้อยู่กลางหมู่บ้านยิ่งช่วงฤดูห้ามเผาศพ ชาวบ้านต้องเดือดร้อนไปตามๆกัน และที่สำคัญ ประปาหมู่บ้านที่ชาวบ้านใช้ดื่มและใช้บริโภคอุปโภค ชะล้างต่างๆนั้นก็อยู่ในพื้นที่ติดกันอีกด้วยเรื่องนี้เคยเข้าแผนการก่อสร้างของท่านนายกท่านเก่ามาก่อนแล้วแต่ก็เงียบหายไปจนนายกคนใหม่มารับหน้าที่เรื่องนี้ก็เงียบหายไปเหมือนเดิม ซึ่งทางอำเภอก็ได้เคยชี้แจงแล้วแต่ก็ไม่ชัดเจนปีที่แล้วสื่อมวลชนหลายสำนักก็ได้นำข่าวนี้นำเสนออย่างต่อเนื่องแต่ปรากฏว่าทางผู้รับผิดชอบก็ยังเฉยไม่ได้ให้ความสนใจแต่อย่างใด ดังนั้นแล้วชาวบ้านที่ได้เข้ามาร่วมประชุมในครั้งนี้ได้ลงมติเป็นเอกฉันท์ว่าควรจะสร้างเมรุเผาศพใหม่เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้าน ทางด้านนายชัยทนายความได้กล่าวว่าเรื่องนี้สำคัญเป็นอย่างมากยิ่งช่วงมีโรคระบาดด้วยแล้วสมควรอย่างมาก ตนจะเป็นอีกแรงหนึ่งเพื่อขับเคลื่อนเรื่องนี้ให้สำเร็จนายชัยได้กล่าวในตอนท้าย
ครับผมถามครับผมถาม ที่ประกายการทวงครับว่าที่อยู่ใกล้กับประจาบ้านกลาง ถ้าหากเวลามีการเผาศพแล้วที่มีผลกระทบในด้านไหนพ้องครับ ที่สร้างปัญหาหรือว่าบ่สร้างปัญหาให้ท่านนะครับครับขอถามครับ
เจ้า มีทั้งกลิ่นทั้งควันเจ้า บางครั้งศพนี้แม่จะต้องออกมาดูแลว่าเขาเผาฮื้อหมดบ่หมด เจ้า ถ้าบ่หมดต้องเดือดร้อนป้าหลวงแหมเพราะหลายศพแล้วเจ้าบางทีก็ละไว้ เจ้าต้องไป โทรหาป้าหลวงรบกวนป้าหลวงมาจัดการ ตึงกินตึงควร
ความเดือดร้อนนี้มีมานานหรือยังครับ
นานแล้วเจ้า
แล้วตอนนี้วัตถุประสงค์เนี่ยที่มาในวันนี้ต้องการอะไรครับ
ต้องการให้สร้างให้เร็วที่สุดเจ้า เพราะว่าบัดเดี๋ยวนี้มันโควิดอย่างก็ระบาด
นิวส์
เพราะขวดมันจะไปทั่วเลยเจ้า
24 นิราทิพย์ศรีรายงาน
ครับขอบคุณมากครับ
เจ้า